สวัสดีค่ะ พบกับรายการมาดามมาชิมซิ วันนี้เราจะมาทำเมนูมะม่วงดองในน้ำกระเทียมดองกันค่ะ สำหรับสูตรนี้นะคะ ทำง่ายมากแถมอร่อยด้วยค่ะ มะม่วงดองของเราจะมีสามรส เปรี้ยว เค็ม หวาน กลมกล่อม และที่สำคัญใช้วัตถุดิบเพียงสองอย่างเท่านั้นค่ะ แถมใช้เวลาทำเพียงสามวันก็ได้รับประทานแล้วค่ะ พร้อมแล้วเราไปเริ่มวิธีทำกันเลยค่ะวัตถุดิบของเรามีเพียงมะม่วงและน้ำกระเทียมดองสำเร็จรูป ซึ่งน้ำกระเทียมดองสามารถซื้อได้ตามท้องตลาด หรือร้านค้าทั่วไปได้เลยค่ะ น้ำกระเทียมดองจะทำให้มะม่วงมีสีสันสวยงาม น่ารับประทาน และน้ำกระเทียมดองสามารถใช้ดองมะม่วงได้ทุกสายพันธุ์เลยค่ะ ส่วนมะม่วงที่เราจะใช้ดองวันนี้เป็นมะม่วงพันธุ์แก้วขมิ้นค่ะ มะม่วงแก้วขมิ้นจะมีจุดเด่นที่เนื้อแน่น เวลาดองจะกรอบ ช่วยเพิ่มอรรถรสในการทานด้วยค่ะ ขั้นตอนแรกนำมะม่วงไปล้างให้สะอาด แล้วนำไปปอกเปลือกให้เรียบร้อย หลังจากนั้นก็นำมาหั่น หั่นเอาเฉพาะเนื้อนะคะ พอหั่นเสร็จแล้ว เราก็นำเนื้อมะม่วงลงไปในภาชนะได้เลย หลังจากนั้นเติมน้ำกระเทียมดองให้เต็มโหล แล้วปิดฝาให้เรียบร้อย นำไปวางไว้ในอุณหภูมิห้องปกติได้เลยค่ะ สำหรับมะม่วงดองของเราก็ครบสามวันแล้วนะคะ เราจะมาเปิดฝาชิมมะม่วงดองกันค่ะ กลิ่นหอมมากๆเลยค่ะ และที่สำคัญไม่มีกลิ่นของกระเทียมเลย เดี๋ยวเรามาชิมกันค่ะ ตักใส่จานเรียงสวยงามเสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวเรามาชิมไปพร้อมกันเลยนะคะ สำหรับรสชาติ กัดเข้าไปคำแรกก็จะมีรสชาติหวาน อมเปรี้ยว กรอบอร่อยมากๆเลยค่ะ ไม่มีกลิ่นของน้ำกระเทียมดองเลย ถ้านำไปแช่เย็นจะยิ่งเพิ่มความอร่อยมากขึ้นไปอีกค่ะ เก็บในอุณหภูมิห้องปกติได้ เจ็ดถึงสิบ วัน เก็บในตู้เย็นได้นาน หนึ่งถึงสาม เดือนเลยค่ะ ก็เป็นเมนูถนอมอาหารแบบง่ายๆ ที่สามารถทำทานหรือทำจำหน่ายก็ได้ค่ะ เพื่อนๆลองไปทำกันดูนะคะ สำหรับวันนี้มาดามมาชิมซิขอลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดในคลิปต่อๆไป แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ